จัดไว้เป็นหมวดหมู่เลยนะครับที่แรกผมว่าสิขายละ ก็ประกาศขายแล้ว ก็มีคนมาซื้ออยู่ครับแต่ว่ามันหลายเนาะมันเลยบ่หมดก็บ่ขายเอาไว้ในนี่ละมีหม่องเก็บแล้วตอนแรกคือบ่มีหม่องเก็บบ่มีโกดังเก็บครับ พอมีโกดังผมก็ไม่เฮ็ดสั่นวางสั่นเอียงใส่ก็ โอเคแล้วตอนนี้ บอดใหญ่มาแล้วพี่น้อง บอดใหญ่มาแล้ว
ค่ะ ตั้งมากไง ไปหาผม
<laughs>
คนหน่อยก็เก็บของ
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีค่ะพี่น้องของ
นี่เราเห็นว่าเขาเจ้าที่พื้นดีดี มันก็เป็นดาวไว้ของนี่มันนี่เฮ็ดประตูใส่นี่มัน
สั่นข้างคุณเฮ็ดอีกเมียนดีๆก็เมียนไม่ดีว่าได้กินข้าวดีมือเนี่ย เมียนดีๆมันจบเกียร์ ผู้ใดมาเบิ่งสิเป็นแต่ซื้อเด้ทำนี้เฮ็ดได้ที่เจ้าบ่ซื้อเฮาเนี่ย
เองแม่นครับผมต้องได้เฮ็ดเองครับ นี่แหละพี่น้องกว่ามันจะเป็นความสวยงามและกว่าจะเป็นวงเป็นคณะมาอันนี้พี่น้องพึ่งได้มาเห็นซื่อ แต่ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนมาฮอดมื้อนี้ก็บ่แม่นเรื่องปอกกล้วยเข้าปาก ทุกคนต้องมันคือมันเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ บอกเพิ่นมาเอาโลดล่ะ มามื้อนี้หรือมื้อใดก็ได้ อันหัวเหยหยังสิแถมเพิ่นไปโลดอันไหนเป็นตาแถมพวกกระบะเก่าพวกอิหยังเฮาเพิ่นมันไปเพิ่นไปดัดแปลงใส่ได้อยู่ก็ให้เพิ่นไปโลด
เราก็ว่าเราเอาชุดนั้นไปเบิดได้ชุดอันที่ว่าจาก อันไอ้ตรงหูสร้างใหญ่เลยที่ไอ้ซื้อมาเป็นแสนนะที่มันขาดเราเอาไปเบิดเลย
พี่มันเหลี่ยมเนาะ
<laughs> เราว่าเราสิเดี๋ยวเนี่ยจะไปเรียกเอาแล้ววะ
มันเหลี่ยมให้เราไปเหมือดโลด ติดกล้องวงจรปิดโอ้มีอยู่แล้วครับกล้องวงจรปิดแบบมีเสียงด้วยนะครับ มันบริเวณมันกว้างครับ ในฝ่ายส่วนของบ้านพักฝั่งนั้น8 ไร่ ก็เต็มไปหมดเพราะว่าสร้างห้องโรงอาหารมีโรงอาหารมีโรงเย็บชุดนะฮะมีบ้านแม่รัดแล้วก็มี โซนห้องพักของคนงานนะครับแล้วก็โดมเล็กโดมใหญ่แล้วก็บ้านผมตรงนั้น แล้วพอฝั่งนี้มาเนี่ยทั้งหมดมันมี10ฝั่งนี้อีก14 ไร่ครับแต่ว่า7 ไร่เราตัดเป็นทุ่งนาก็ไม่นับ นะฮะ7 ไร่นี่คือเฮ็ดหน้าไม่แต่เราเฮ็ดหน้านะครับในส่วนใส่ประโยชน์ของหมอลำนี่ก็สิมีอยู่ประมาณ7 ไร่คือกันครับ ก็อ้อมเอาประมาณนี้ร่วมกับหนองสระนี่พร้อม คิดฮอดยายสวยแต่กี้มาถ่าย MV ยายสวยยางลัดปลานี่ล่ะ ถ่าย teaser ปีใดล่ะคือปี3หรือปี4ก่อนแม่ ปี3ถ่าย teaser ยายสวยยางนี่ล่ะ